สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ เพื่อนใน YouTube ในเฟซใน LINE นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะ เพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์ดูบ่อยๆ กับไม่เคยได้เข้าคอมเมนต์มาทุกคน พี่อ้อยก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เข้ามาก็เข้ามาชมได้ วิดีโอของพี่อ้อยเนี่ยเป็นวิดีโอที่พูดทั่วไปนะคะ ไม่เน้นถึงเรื่องอะไร ไม่ทำอาหาร ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ วันๆก็คงจะเชลฟี่ไปเพื่อไม่ให้ว่างงานนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ ในบ้านของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเดินเหิน ไม่ว่าจะนั่งลุกยืนเดินนะ หรือทำอะไรแล้วแต่พี่อ้อยก็จะอธิบายในตรงนี้ ส่วนมากแล้วพี่อ้อยก็จะพูดทั่วไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องดูดวงด้วยนะคะ พี่อ้อยเป็นหมอดูนะ ดูเปิดไพ่ยิปซี ดูกราฟชีวิตนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้นะ ตอนดูนะ ใส่ชุดสวยงามปิดบังทั้งหมดเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็อากาศร้อนมากเลย เป็นวันที่ 2 ของเดือนเมษายน 2565 นะคะ มาอีกแล้วค่ะนะคะ ยายอ้อยคนนี้ก็ละลาละลาทุกวันนะคะ ก็อยากจะ memory เอาไว้ค่ะ เพราะว่าวันต่อวันเนี่ยเราไม่รู้เราทำอะไรบ้างนะคะ เราก็อยากจะ memory เอาไว้ ก็ฝากไว้ใน Channel YouTube นะคะ พี่ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆนะคะ เมื่อวานทำทีทำท่าเหมือนจะเย็น แต่วันนี้ร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ พี่อ้อยก็ลงมาเพื่อที่จะทำวิดีโอในการเล่นน้ำนะ ไปวันๆของพี่อ้อยเนี่ยนะคะ นี่อากาศร้อนมากค่ะ ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนจนอยากจะ โอ้โห ลงแม่น้ำก็ไม่ได้ค่ะ แม่น้ำก็ร้อนค่ะ เพราะว่าไปถึงแม่น้ำนะคะ แม่น้ำร้อนมากนะ ลงไปที่ตลิ่งนะ ถ้าไม่อยู่ใต้สะพานนะ นั่งไม่ได้ เพราะอากาศร้อนจริงๆนะคะ ร้อนจริงๆ พี่ก็ลงมาเล่นน้ำที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เอาน้ำใส่ถังนะคะ เนี่ยเล่นอยู่ของพี่อ้อยคนเดียวตามภาษาของคนแก่ๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานก็ปูเสือสีน้ำเงิน วันนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะ เสือนี่เป็นเสือพลาสติกค่ะ เวลาเนี่ยค่ะ เวลาโดนน้ำมันจะเสียงดังค่ะ จริงๆแล้วทำเป็นเสียงดนตรีได้นะเนี่ย มันจะมีโดเรมีฟาซอเลโด <laughs> นะคะ วันนี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตอนเที่ยงๆนะ ร้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาทำอร่อยมากนะคะ พวกจำพวกเส้นเนี่ยเขาทำอร่อยนะ เส้นกับพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นผัดไทยนะ ผัดซีอิ๊ว ผัดสารพัดผัดค่ะ ของที่เป็นเส้นน่ะเขาจะทำอร่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่แพงค่ะ 30 บาท 35 บาท มื้อเดียวเราก็อิ่มแล้วนะ ไม่ต้องไปอะไรนักหนากับชีวิตประจำวันของเรา ร้อนมากค่ะโอ้โหต้องเปิดน้ำนะคะเนี่ย ต้องเปิดน้ำค่ะเนี่ยค่ะรดต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนจะมียอดสวยมากเลยค่ะนะยอดเขาจะทอดยอดออกมาใหม่ๆแล้วตรงยอดเขาเนี่ยจะมีลูกนะคะเนี่ยค่ะจะมีลูกหม่อนนะคะ นี่ค่ะทุกยอดเลยนะคะ ดกมากค่ะ นะ บางวันพี่ก็รดค่ะเพราะว่ามันร้อนมากอะค่ะนะคะ ร้อนจริงๆ เนี่ยค่ะ นี่ก็ต้นมะละกอของคนอื่นเขา ก็ทำไปค่ะ ค่ะ มะละกอค่ะ ลดได้ค่ะกลางวันก็ลดได้แต่ต้องลดฉ่ำๆหน่อยนะคะถ้าลดน้อยๆเนี่ยนะมันจะตายค่ะเพราะว่า มันได้น้ำน้อยเดียวไงแต่ถ้าหากลดเยอะๆนะคะ มันก็จะรอด เมื่อเช้าดูดวงไปสองท่านค่ะ ดูดวงสองท่านเสร็จก็นั่งเรื่อยเปื่อยค่ะจนประมาณสัก11 โมง พี่อ้อยก็ลงไปทานอาหารนะคะ ขี่รถไปแป๊บเดียวค่ะวันนี้สั่งผัดไทยค่ะ อร่อยค่ะ เขามีฝีมือนะคนนี้ เขามีฝีมือทำอาหารมากเลยทำอะไรก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยมากเลยนะคะแต่ว่าเขาไม่ค่อยขายเพราะตอนนั้นเขาขับรถให้เด็กนักเรียน นะภาวะที่ว่าโควิดมาเนี่ย เขาก็เลยหักเห นะเปิดบ้านของตัวเองเนี่ยเพื่อที่ว่าจะทำร้านอาหารนะคะแต่พื้นที่เขามีหลายไร่เขาเลยทำเป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยวขึ้นมานะคะ น่ารับทานมากค่ะทำอาหารละอร่อยมาก เลื่อยเปื่อยอ่ะพี่อ้อยอ่ะ ลดคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะเพราะว่า ลดอากาศร้อนบ้างนะคะ ที่แรกอ่ะไม่รู้หรอกว่าการที่ลดคอมเพรสเซอร์แอร์มันจะลดได้กลัวไฟดูด จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นให้ช่างแอร์เขามาล้างแอร์นะคะเขาก็เปิดแอร์เสร็จแล้วเขาก็เปิดน้ำ เพื่อที่จะไล่อากาศในคอมเพรสเซอร์ไอ้เราก็บอกอ้าวไฟไม่ช็อตเหรอ เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับนะ ลดได้ค่ะนะทำให้อากาศเย็น ทำให้คอมเพรสเซอร์เย็นลดไปเลยค่ะลดน้ำมาลดไปเลยให้อากาศมันเย็น เราก็มองดูเขาลดเฮ้ยทำไมเขาไม่กลัวไฟดูดไฟรั่ว เราก็กลัวนะแต่ไม่เป็นไรค่ะลองเสี่ยงดูพี่อ้อยก็เลยต้องลดค่ะเวลาอากาศร้อนน่ะพี่อ้อยก็ลดคอมเพรสเซอร์แอร์แต่ไม่กล้าลด เพราะว่ากลัวกระแสไฟ ก็จะลดตอนที่ว่าไม่ได้เปิดนะคะนะ ตอนไม่ได้เปิดแอร์นะ เนี่ยค่ะรดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ มันร้อนจัดอะค่ะร้อนมากๆต้องรดต้นมะละกอซะหน่อยสิ เนี่ยค่ะโหระพาก็รดค่ะ ต้นดอกไม้เมืองหนาว นี่ค่ะต้นหม่อนมีอยู่ต้นเดียวโอ้โหดอกแล้วก็มี ลูกด้วยลูกหม่อนนะคะดกมาก เนี่ย กำลังเล็กๆๆๆๆอยู่เยอะแยะเลย แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะทำอะไรวันๆนะคะ ดีกว่าคนตกงานนะเราได้งานไปแล้วค่ะรอดตายไปแล้วมื้อหนึ่งนะ ไม่ต้องคิดอะไร สมัยเมื่อก่อนถ้าเป็นแบบนี้นะคะตายแน่ๆนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะหนึ่งงานไม่ได้ทำนะคะแล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีรายได้เข้ามานะลูกก็ยังเรียนอยู่เนี่ยประสาทกินนะคะทุกวันนี้คนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะประสาทกินนะคะ จะตายเอาอะค่ะนะคะ ก็งานการไม่มีเนี่ยทำอะไรคนถึงค้ายาบ้ากันไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ยอมเสี่ยงติดคุกติดตารางไม่มีอนาคต โอ้นะ ก็ภาวะมันเป็นแบบนี้ค่ะยุคใครยุคมันค่ะพี่เองก็ต้องล่มสลายไปในที่สุดนะเด็กๆที่มีอยู่ก็ตะเกียกตะกายกันไปมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะสมัยคุณแม่เราก็ลำบากนะ คุณแม่บอกว่าอยู่ในภาวะสงครามโลกนะคะลำบากมากนะ ไม่มีเวลาทำมาหากินไม่มีเวลาทำนาทำไร่แล้วนาไร่ก็ยังไม่มีค่ะเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ถากถาง ยังไม่ได้ถากถางจากป่าดงนะคะยังไม่ได้ถากถางให้มันเป็นไร่นานะคะสมัยนั้นแม่ก็บอกมันลำบากมากเลยค่ะนะต้มหยวกกล้วยกินน่ะคิดดูสิแล้วก็กลัว พวกเสือนะคะเสือที่ออกมาจากป่าด้วยนะคะออกมาเพื่อที่จะตะครุบคนกินเนี่ยตะครุบคนเพื่อไว้กินเนี่ยนะคะแต่ก่อนเสือโคร่งนะเยอะมากเลยแม่บอกนะ สมัยนั้นก็อยู่ในป่าบ้านตะเคียนนะสมัยแม่ยังสาวยังอายุ 15-16 ปีแม่เล่าให้ฟังนะ แล้วตอนนี้คิดดูสิถ้าหากแม่มีชีวิตอยู่ก็คงเป็นร้อยไปเป็นร้อยไปแล้วนะ พี่เองก็70 กว่าแล้วนะ ก็เอาแค่นี้นะพอสนุกสนานค่ะพอให้มันเป็นเรื่องค่ะพอให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาในวันวันหนึ่ง <laughs> พี่อ้อยก็ขำดีนะ มันขำอ่ะชีวิตของพี่อะนะ ไร้สาระไปทุกเรื่องเลย แค่นี้ละค่ะนะ อยู่คนเดียวเหงาๆค่ะ <laughs> นะเพื่อนๆนะ เข้ามาดูนะคะ เข้ามาชมนะ กดไลค์กดแชร์พี่ด้วย กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เพราะสาวน้อยค่ะ เหลือสาวน้อยแล้วค่ะ ความแก่มันเข้ามาเยือน เหลือแต่ความสาวเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>